การวินิจฉัยอาการผิดปกติของพืชเบื้องต้น เป็นทักษะที่จำเป็นอย่างมากของนักส่งเสริมการเกษตรผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ ซึ่งจะสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรที่ขอรับคำแนะนำได้ ขั้นตอนการวินิจฉัยอาการผิดปกติของพืชเบื้องต้น 1. สังเกตลักษณะอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นกับพืชโดยตรง 2. สอบถามข้อมูลที่เกี่ยวกับอาการผิดปกติ การดูแลพืช และสภาพแวดล้อมในแปลงจากเกษตรกร 3. จดบันทึกข้อมูลต่างๆ ที่ได้จากการสังเกต และจากการสอบถามลงในแบบบันทึกข้อมูล 4. วินิจฉัยสาเหตุจากลักษณะที่แสดงบนพืช ซึ่งสาเหตุอาการผิดปกติของพืช มีทั้งเกิดจากสิ่งไม่มีชีวิต ได้แก่ ความไม่สมดุลของธาตุอาหาร อุณหภูมิไม่เหมาะสม และสารเคมีเป็นต้น และสาเหตุเกิดจากสิ่งมีชีวิต ได้แก่ เชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส แมลงศัตรูพืช และสัตว์ต่างๆ เป็นต้น ขั้นตอนแรกของการวินิจฉัยคือ ให้ตัดสาเหตุที่ไม่น่าเป็นไปได้ออก และพิจารณาสาเหตุที่น่าจะเป็นไปได้อย่างละเอียด หากเป็นอาการผิดปกติที่เคยพบและทราบสาเหตุแล้ว เจ้าหน้าที่สามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับการจัดการได้ทันที แต่หากเป็นอาการผิดปกติที่ไม่เคยพบมาก่อน ต้องส่งตัวอย่างพืชที่แสดงอาการผิดปกติ พร้อมภาพถ่ายและข้อมูล ไปยังห้องปฏิบัติการ ให้ทำการวินิจฉัยโดยละเอียด พร้อมขอรับคำแนะนำและนำมาแจ้งให้เกษตรกรทราบ สามารถรับชมรายการย้อนหลัง และร่วมกิจกรรมได้ที่ Facebook Fanpage รอบรู้รอบด้านการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร Smart and Strong Together เพื่อให้เกษตรไทยก้าวไกลไปพร้อมกัน